สบายดีทุกคนเนาะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สำคัญที่สุดเนาะ อ่า เอิ้นว่า อี พี ที่แบบเทรดแบบ อ่า ส่วนหนึ่งแหละที่หลายคนขอมาเนาะ ขอบรรยากาศในการเทรดเนาะ แบบ อ่า เอาครบจบเลยเนาะ ให้เห็นทั้งตอนได้ตอนเสียเนาะ อันนี้ก็จะเอามาให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าก็จะจะตัดในช่วงที่ อ่า อ่า ช่วง สามสิบ วิช่วงนั้นเนาะ แต่จะเห็นตอนวินแล้วก็ตอนเสียเนาะ ที่ว่าทางการบริหารเงินเนาะ ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ คนที่ติดตามเนาะนำเริ่มต้นมาตั้งแต่พอร์ตเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเนาะ จนมาฮอดอ่าหลักพันละเนาะ การบริหารเงินก็จะแตกต่างกัน เพราะว่านำหนึ่งเนาะนำก็บ่อยากอยู่ในตลาดดนเนาะสองก็คือ <coughs> เพื่อให้อันลดผ่อนความเสี่ยงในตลาดเนาะ แล้วก็อ่าเน้นกำไรบ่หลายเนาะ อาการเทรดก็จะมีช่วงเวลาเนาะช่วงที่มันยากและก็ช่วงที่มันง่ายเนาะ อ่านี่จะเป็นในส่วนหนึ่งเนาะ การบริหารเงินของนำนำก็จะเริ่ม อ่าจากแรกๆเนาะก็จะเริ่มจาก หนึ่งจุดห้า เนาะ พอร์ตเติบโตขึ้นก็จะเริ่มปรับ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 พอร์ตขึ้นเนาะ อ่าใครที่ว่ามาเห็น อี พี นี้เนาะแล้วสามารถย้อนกลับไปเบิ่งใน อี พี ที่ผ่านมาได้เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะทุกๆการลงทุนมันมันมันมีความเสี่ยงอยู่เสมอเนาะทุกคนเนาะ อ่าอยู่ที่ว่าจะเสี่ยงน้อยหรือจะเสี่ยงหลาย มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าแต่ละคนเนาะว่าสิยอมรับความเสี่ยงได้ส่ำใดเนาะ แต่นำบอกเลยว่าทุกการลงทุนเนาะก็คืออ่ามันคือกับการเทรดนั่นแหละเนาะ การเทรดก็คือการลงทุน มันเสี่ยงคือกันเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเนาะหลายคนที่เบิ่งแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามเนาะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DKNamNo1 เนาะ เพื่อบ่พลาดเนื้อหาข่าวสารที่ดีๆเนาะ อ่า ต่างๆเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งเนาะที่อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยได้ลองเนาะ ลองศึกษาเบิ่งเนาะว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ อ่า ตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้เนาะ อ่า เป็นหนึ่งอีกเนาะในเรื่องของเอิ้นว่าของความเสี่ยงเนาะ แล้วก็การเทรดมันก็เอิ้นว่าต้องอาศัยเนาะ หลักๆคนที่จะมาเทรดเนาะต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งแหละเนาะ ต้องระดับหนึ่งเนาะ เอิ้นว่าต้องรู้แนวโน้มตลาด รู้หลักการแท่งเทียน รู้แนวรับแนวต้าน รู้จุดกลับตัวเนาะ รู้การนำใช้ indicator เนาะ แล้วก็รู้การบริหารเงินเป็นหลักเนาะ คนที่จะมาเทรดบ่แม่นว่า โอ้ ถ้าว่าบ่มีความรู้หยังเลยแม่นบ่บ่แนะนำให้มาเทรดเนาะ แล้วก็หลักๆเนาะคือการบริหารอารมณ์แล้วก็บริหารจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้แหละเนาะ คือทุกคนเห็นว่านำเทรดเนาะก็บ่ได้ว่าอัน สิวินง่ายๆเนาะสิมีกำไรแบบโอ้ได้ง่ายๆเนาะ ยิ่งอ่าต้องการกำไรที่หลายก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงเนาะกับ เริ่มมา <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีค่าที่ต้องแลกของมันเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้น ต้องเบิ่งตัวนี้นำเนาะต้องเบิ่งตัวนี้นำ เนาะ เพราะว่าหลักๆเนาะอยากให้แต่ละคนเห็นว่าเออการหาเงินมันก็บ่ได้ง่ายเนาะการเทรด หลายคนที่เข้ามาเนาะมองว่าโอ้การเทรดมันง่ายเนาะ เฮาบ่มีตั้งกำไรแล้วก็บ่มีตั้ง stop loss โอกาสที่เสียก็จะสูงเนาะ ฉะนั้นอยากให้เบิ่งคืนตัวนี้ให้มันหลายๆหั้นแหละเนาะเพราะว่าถ้าเฮาบ่มั่นใจ ก็บ่ควรที่จะเข้าไปเทรดเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นอยากให้เบิ่งตัวนี้เนาะ หลักๆเนาะการเทรดก็คือเห็นนั่นแหละทุกคนเนาะบางเทื่อมันก็ บางเทื่อมันก็ช่วงมันดีดมันก็ดีดช่วงบ่ดีดมันก็บ่ดีดเนาะ ทุกตลาดเนาะมัน เอิ้นว่า เฮาบ่ฮู้เนาะว่าอ่าไผจะซื้อจะขายเนาะใน ในในซื้อขายเหรียญหยังแด่เนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นความสำคัญมันอยู่ที่ว่า <coughs> เฮาต้อง รู้แนวโน้มตลาดหรือเข้าใจกลุ่มคนส่วนหลายในตลาดก่อนเนาะ เนาะว่ามันมัน มันจะเป็นแบบใดเนาะมีโอกาสทำกำไรได้ประมาณใดเนาะอันนั้นคือเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นคือทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะก่อนจะได้เงินหลักสิบมา ก็เอาเงินหลักร้อยไปแลกเนาะ เอาเงินหลักร้อยหลักพันไปเนาะยิ่งต้นทุนสูงก็โอกาสที่ว่าจะทำกำไรก็มีเนาะแต่ว่านำนี่โดยรวมนำจะบ่เลเวอเรจเงินขึ้นสูงเนาะ นำจะบ่คูณเงินขึ้นหลายเนาะอ่าค่าเทียบใส่จำนวนพอร์ตเนาะเพราะว่า เพราะว่าตะกี้นำเคยคูณขึ้นแล้ว พอใจเฮาบ่ถึงแล ย่านมันอันเพราะว่า มันโอกาสเสียมันจะสูง รอบนี้นำตั้งเป้านำจะบ่คูณขึ้นถึงพันเนาะ ถ้าว่า มันบ่ได้นำก็ จะจะเดินเสมอก่อนเนาะถ้าช่วงที่มันเข้าได้มันวินแล้วก็นำจะจะเน้นเสมอเนาะแต่ว่าจะจะคูณเงินในจำนวนที่ว่าอ่าเฮายอมรับความเสี่ยงได้เนาะ อ่าทีนี้ก็ไปหลายไปหลายร้อยแล้วแน่เนาะทุกคนเนาะ ไปหอบนี้ก็คันคูณก็ อ่านำไปก็ร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะ ถามว่าได้ขึ้นบ่ อืมมันคันวินก็ ก็มีโอกาสเนาะแต่ถ้าบ่วินเนาะก็นำก็จะบ่คูณขึ้นเนาะ ถ้าบ่วินก็จะบ่คูณขึ้นก็จะจะแล่นอยู่ หลักนี้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าคูณขึ้นเนาะเงินยังพอร์ตเฮายังเหลือ สามพันห้าร้อย นี่ก็ถือว่า อ่าอีกไม้หนึ่งสองไม้ก็คือสิจบเนาะแต่ถ้าเฮาบ่คูณเฮาก็ยังมีโอกาสแบบนี้เป็นต้นนะเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุดแหละเนาะสำหรับ หลายคนที่จะเข้ามาเทรดเนาะ คนที่ว่าจะเข้ามาเทรดเนี่ยเนาะ ให้เข้าใจเนาะ ถ้าเรามีพอร์ตหลักร้อยเนาะ เราก็บ่ควรจะคูณเงินขึ้นจน <coughs> จนหมดพอร์ตเนาะ เนาะ เราจะควรคูณเงินขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ แล้วเราก็โอเค เราก็หยุดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออ เรามันมันเริ่มขึ้นสูงแล้ว เราเริ่มบ่มั่นใจอ่าในตลาดละ อ่านี่ก็ว่าเบิ่ง <coughs> เหรียญน้อยก็ถือว่าเป็น time frame ที่ว่าโอเคอยู่เนาะ แต่ว่านำก็ยังมองถึงเหรียญใหญ่เนาะ เหรียญใหญ่นี่ก็ยังอุ่นใจอยู่เนาะ ยังอุ่นใจ ยังอุ่นใจแล้วก็ประทับใจได้เนาะ แต่ว่าคันได้เข้าแต่ที่แรกเหรียญน้อยมาก็คือสิเทรดเหรียญน้อยเนาะ แต่ว่าเหรียญใหญ่มันก็บ่งามเนาะ แต่ว่าได้ได้เข้าเทรดมาแล้วเนาะ ก็เลยว่า อืม มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยแหละเนาะ <coughs> ถ้าบ่วินนำนำก็จะบ่คูณเงินเนาะ ตลาดมัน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 เกิดได้ทุกสภาพเนาะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราบริหารให้มันตอบโจทย์กับพอร์ตของเราแบบใดเนาะ เราบริหารให้มันเป็นกำไรแบบใดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้นี่เสียงค่อนข้างรบกวนหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่านำออกมาทางนอกเนาะ แล้วก็เป็นที่ที่ที่โล่งเนาะ แล้วก็ก็เลยว่าอ่ะเนาะ อ่าวินไปละเนาะแต่แต่ว่ายังบ่ได้ต้นทุนคืนเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะอ่ะนำก็จะอยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะ จะบ่คูณเงินขึ้นเนาะ ถ้าว่าเรามาคูณเงินขึ้นเราก็โอกาสที่เสียจะสูงเนาะ แต่นำก็รู้ว่าเออเราเราเข้าตลาดได้เนาะ เราเข้าตลาดได้เนาะ เราเข้าตลาดได้เราก็มีโอกาสที่จะอันนั้นเนาะ เพราะนำเบิ่ง time frame น้อยไว้เนาะ เพราะเหรียญใหญ่เหรียญน้อยมันจะขึ้นลงตามเหรียญใหญ่นั่นแหละเนาะ เขาเบิ่ง time frame ของอันเหรียญเหรียญคันเทรดเหรียญใหญ่เราก็เบิ่งเหรียญน้อยเหรียญเทรดเหรียญน้อยก็เบิ่งเหรียญใหญ่นำเนาะ เราจะได้รู้ว่าสภาวะของตลาดมันเป็นจั่งใดเนาะ เราจะเบิ่งได้เนาะในในระยะในระยะระดับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็มื้อหน้านะใครอยากศึกษาก็เดี๋ยวมื้อหน้าจะจะสอนวิธีการเบิ่งตัวนี้ให้ลงไปให้เนาะเนาะ มั่นใจอยู่เนาะ อ่า เพราะว่าสังเกตอ่าในส่วนของ Stoch อาร์ เอส ไอ เนาะกำลังเนินขึ้นเนาะเห็นบ่ช่วงที่นำเสียเนาะนำก็อาจจะบุคูณเงินขึ้นเอาแท้ว่าเนาะแต่ในก็นำก็เริ่มมีกำไรแล้วเด้เห็นบ่เนาะ อ่า ฉะนั้นการเทรดมันคือการรอจังหวะเนาะ รอจังหวะแล้วก็รอโอกาสเนาะ ใครที่ว่าโอเคเราบ่ประมาทเนาะ เราบริหารอารมณ์บริหารจิตใจเราได้โอกาสที่เราจะมีกำไรก็ค่อนข้างว่าสูงเนาะ แน่นอนเนาะ Stoch อาร์ เอส ไอ ก็กำลังดิ่งอ่าดีดขึ้นเนาะกำลังเป็นขาขึ้นนำก็คิดว่าโอเคเนาะ น่าจะเป็นช่วงที่ว่ายังยังทำกำไรได้ก็ก็ต้องมาเบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะถ้าว่ามันบ่ดีดช่วงสุดท้ายหรือว่าแฮงซื้อมันบ่เบิดในช่วงสุดท้ายก็พวกนำก็พยายามเข้าออเดอร์แบบใกล้ๆสามสิบวิเนาะเพื่อให้อันการวิเคราะห์มันแม่นยำเนาะ ถ้าเราเราเข้าออเดอร์ตอนสิบวิแสดงเราต้องวิเคราะห์ตลาดสี่สิบวิเนาะ อ่าฉะนั้น เฮาสามสิบวิมันไปตามที่เฮาวิเคราะห์อยู่อีกสิบวิสุดท้ายมันเปลี่ยนเปลี่ยน way ไปหั้นนะเนาะฉันก็เลยว่าอ้อยเนาะโอ้บ่วินสำหรับก็เลยว่า อ่า มันก็เลยว่าเฮ็ดให้เรารู้ว่าโอ้มันเป็นแบบนี้เนาะในสภาวะตลาดเนาะฉะนั้นเราต้องมาเบิ่งคืนเนาะพยายามเข้าออเดอร์ให้มันชิดๆเนาะเพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสวิเคราะห์ให้มันแม่นยำที่สุดเนาะในในตลาดในระดับหนึ่งหั้นเนาะฉะนั้นอยากให้เบิ่งตัวนี้คืนอีกน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะฉะนั้น indicator กับอ่าอ่าเอิ้นว่าแนวโน้มตลาดนี้ค่อนข้างว่าสำคัญเนาะถ้าผู้ใดเบิ่งเป็นอ่านได้ก็สิมีโอกาสทำกำไรกว่าคนอื่นบ่หลายก็น้อยเลยแหละเนาะฉะนั้นเนาะอันนี้คือจะเป็นสำคัญเนาะบทเรียนตัวนี้นำก็ได้อันเอาลงในคลิปที่ผ่านมาเนาะเวลามันต่ำเส้นสีเหลืองตัวนี้เนาะแน่นอนเนาะมันลงแน่นอนเนาะอ่าบทเรียนตัวนี้ก็ยังใช้ได้ตลอดเลยแหละเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนทุกๆครั้งเนาะตระหนักถึงความเสี่ยงตลอดเด้อทุกคนเด้อขอขอบใจ